สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาใส่ ปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดบวกกับ trichoderma นะครับ ซึ่ง trichoderma ตัวนี้ผมหมักไว้ โอ้นานนะครับ น่าจะประมาณ 3-4 เดือนได้นะครับ ขาวๆเนี่ยคือ trichoderma นะครับ เดินเต็มที่แล้ว นะครับ ส่วนสีเดิมของปุ๋ยจะเป็นสีดำนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวผมพาไปใส่กัน ตามมาตามมา ทุเรียนเล็กแปลงนี้นะครับ อายุได้ ประมาณ 5 เดือนนะครับ 4-5 เดือน เดินเร็วเดินเร็วๆกล้อง เดินไปนู่น เนี่ยครับ <coughs> ส่วนวิธีการใส่ก็ เปิดโคนออกหน่อยนะครับ เปิดโคนออกหน่อย ต้นอะไรเนี่ย เปิดโคนก็กำจัดวัชพืชได้นะครับ ดึงเลยไม่เป็นไร แต่ก็เสียวๆโดนรากทุเรียนเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้อง ถอนออกไปก่อน เนี่ยครับ เปิดไว้ประมาณนี้นะครับ เปิดฟางออกที่เราถมฟางไว้ ส่วนสวนไหนที่ไม่มีฟางก็ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าแล้วก็แหวกโคนออกหน่อย นี่ครับ นี่คือ นี่ครับ เป็น เชื้อ trichoderma ที่เจริญเติบโตเต็มที่นะครับ ก็ใส่เลยนะครับ ใส่อย่างนี้เลย ไม่ต้องขุดไม่ต้องฝังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับโรยๆไปข้างบนเลย เดี๋ยวน้ำจะเป็นตัวนำพาเขาลงไปหา ระบบรากนะครับ ได้ทั้ง EC วัตถุนะครับ ได้ทั้ง trichoderma เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ทำสวนทุเรียนเนี่ยพยายามอย่าขาด trichoderma นะครับ ใส่ประมาณนี้แล้วก็ ถมฟางไว้ นะครับ ถมฟางเสร็จแล้วแล้วก็มีอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับผมที่ผมอยากจะฝาก ชาวสวน ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำอยู่นะครับ นำจุลินทรีย์ EM นะครับ EM เนี่ยเป็น กลุ่มจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งมีหลายชนิดมาก เป็นตัวช่วยย่อยสลายพวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ พวกฟางข้าว พวกหญ้าตายเศษใบไม้พวกนี้นะครับ เป็น EM นะครับ จะช่วยในการย่อยสลายให้เขาเนี่ย เป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับ ไปเดี๋ยวไปต้นอื่นอีก โอ้ดินนุ่มมากเลย นะครับเปิดโคนออกหน่อย โอ้โห กลัวโดนระบบรากทุเรียนมากเลยหญ้าตัวนี้ นะครับใส่ไปเลยต้นหนึ่งก็ประมาณสัก2 กำมือเราอย่างนี้นะครับ2 กำมือคือใส่ที่ชิดโคนต้นนะครับ หรือว่า3 กำมือก็ได้นะครับ ปุ๋ยตัวนี้ใส่เยอะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เสร็จแล้วก็กลบเข้าไปหน่อยนะครับ กลบเสร็จแล้วเนี่ยก็หา EM นะครับ EM ผสมน้ำฉีดเลย นะครับฉีดเพื่อให้เขาย่อยสลายปุ๋ยอินทรีย์ได้เร็วขึ้นแล้วก็ พวกฟางพวกนี้ก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้เร็วเช่นกันนะครับ ใน EM นะมีส่วนผสมของจุลินทรีย์หลายอย่างนะครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นสแลมนะครับสแลมตรงนี้ข้างบนเนี้ยบังหมอก บังแสงแดดนะครับด้านข้างบังลม นี่ก็บังแดดตอนบ่าย นะครับผม ทำไว้ก็ ใบก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะครับนี่คือทุเรียนผ่าน หนาวผ่านลมนะครับทุเรียนแปลงนี้อยู่ที่อีสานนะครับจังหวัดสกลนคร ไปเดี๋ยวไปต้นอื่นอีกเอาอีกสักต้นหนึ่ง ส่วนการให้น้ำนะครับการให้น้ำนี้ ให้ทุกเช้านะครับ สังเกตดูตอนนี้ ตอนบ่ายนะครับ ใกล้จะค่ำแล้วยังเปียกอยู่นะครับถามว่ามันแฉะเนี่ยทุเรียนเขาชอบไหม มันก็แฉะได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวก็โดนแดดโดนอะไรเผาอยู่ดี ทุเรียนเล็กเราสามารถให้น้ำเนี่ยวันเว้นวันได้นะครับแต่ที่สวนผม ให้ทุกวันนะครับ ไม่หลุด ใส่ให้ดู อีกสักต้นหนึ่งนะครับ โรยไปเลย ก็โรยปุ๋ยโรยด้านนอกด้วยนะครับด้านนอกด้วยไม่ต้องกลัวว่าหญ้าเขาจะกินหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย มันกินไม่หมดนะครับเดี๋ยวทุเรียนออกมากินเดี๋ยวรากทุเรียนเนี่ยก็จะเดินออกมากินตอนนี้รากเขาก็มาถึงประมาณนี้แล้วนะครับ น่าจะอยู่ที่ 30-40 เซนนะครับในต้นขนาดนี้ ระบบยอดเริ่มแทงแล้วนะครับนี่คือทุเรียนเริ่มจะ ฟื้นตัวจากหนาวนะครับ ปิดฟางไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อป้องกันให้ เชื้อ trichoderma นี่ไม่โดนแสงแดดนะครับ เสร็จละ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะ พามาดูทุเรียนเล็กพามา ติดตามแปลงนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ